สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็มีแนวทางฮานอยนะคะ สูตรวัดใจของวันที่ ยี่สิบสาม เดือน เจ็ด สองห้าหกสี่ มาแบ่งปันค่ะ มัดรวมสามนอย สองตัวบนล่างนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางของวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ เรามาสรุปของเมื่อวานกันก่อนค่ะ ของวันที่ ยี่สิบสอง เดือน เจ็ด สองห้าหกสี่ นะคะ ของเมื่อวานนะคะ แนวทางฮานอยสูตรวัดใจนะคะ เข้าเฉพาะ ชุดรองนะคะ ศูนย์ค่ะ วิ่งรูดนะคะ เข้าวิ่งรูดศูนย์นะคะ เฉพาะปกติกับ วี ไอ พี นะคะ ส่วนตัวเจาะของเราหลุดค่ะ เพื่อนๆจะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ กับคนที่ตามเนาะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางของวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ ฟังคำเตือนก่อนค่ะคลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดค่ะ โปรดชมเพื่อความบันเทิงนะคะ แนวทางตัวเลขก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างค่ะ เป็นเรื่องปกตินะคะ เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังทุกครั้งนะคะ มาตามต่อเลยจ้าของวันที่ ยี่สิบสาม แนวทางฮานอยนะคะ สูตรวัดใจของวันที่ ยี่สิบสาม เดือน เจ็ด นะคะ สองห้าหกสี่ มัดรวมสามน้อยนะคะ สองตัวบนล่างนะคะ วันนี้แอดให้เด่นสาม ตัวรองก็จะเป็นศูนย์กับเจ็ดนะคะ วิ่งรูดค่ะ สามารถนำไปวิ่งไปรูดได้เลยนะคะ ส่วนสามนะคะ ก็จะมี สามหนึ่ง สามสอง สามห้า สามหก สามแปด ค่ะ เจ็ดก็จะมี เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดศูนย์ แล้วก็เจ็ดเก้านะคะ ส่วนชุดกันค่ะ ชุดกันนะคะ ก็จะมี สองห้า สองแปด สามเก้า ศูนย์เก้า แปดเก้า นะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับจ้า ชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยค่ะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะส่วนตัวที่แอดชอบนะคะ ก็จะมี สามสอง สามห้า สามแปด ค่ะ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก นะคะ ส่วนตัวกันนะคะ ก็จะ สองแปด ศูนย์เก้า แปดเก้า นะคะ ตัวที่แอดชอบเนาะ แต่ละคนอาจจะชอบไม่เหมือนกันค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ ที่เข้ามารับชมเนาะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกันทุกคนนะคะ เฮงๆรวยๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ